มาผู้เดียวป่ะ ฮะ ซื้อวางไหนครับ ซื้อว่าจังได อ้าวถามซื้อกับบ่บอกมาเลย ไปแล้ว <laughs> เอาไปไปไปขับรถดีๆ ถามซื้อกับบ่บอก <laughs> มาหาพ่อพลมานะ เอาแล้วแปลกๆมาอีกแล้ว แปลกๆมาอีกแล้ว รถผมคันนี้รถผม มีอย่างปะ <laughs> โอ้มาอย่างไหนเนาะมาถามหาพ่อพล ถามซื้อกับพ่อบอกลุงพันธุ์ ไปละ
ก็จากการสอบถามเป็นยังไงบ้างครับท่าน
มาหาพ่อพลมานะ
โอ้
แล้วก็ถามผมก็ถามซื้อ ว่ามาแต่ไสมาแต่หนองแสงหนองแสงใดเพิ่นก็บ่บอก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดู
เราเราเราตามไปดูก่อนนะครับว่า
มาทางไหนเนาะ
เป็นไหนยังไง
แปลกๆเนาะ ชายปริศนาอีกแล้วโอ้ก้านมือก้อนกับมา โอ้สองมือสามมือนั่นเนี่ย
ครับผม
สอบถามสอบถาม มีโทรศัพท์พร้อมด้วยนะ อยู่บ้านหนองแสงทางไหนก็ ฮะ อยู่บ้านหนองแสงทางไหน มันป่วยด้วยเนาะเนี่ย มันส่ง
ขับรถระวังเด้อครับเด้อค่อยๆเดินทางเด้อ ครับ
คือรู้ว่า ผู้ใดอยู่นี่มาหาผู้ใด มาเว้านำ เอาเบิ่งรถเบิ่งลาเด้อไปก็ได้ มาจังไดเนาะ ผู้ใดมาส่งผู้ใดมาเหี่ยงเนี่ย กินข้าวกินน้ำไปเนี่ย โอ้ เอาขออนุญาตถ่ายเป็นหลักฐานไว้ได้ขออนุญาตถ่ายเป็นหลักฐานไว้เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้าเข้ามาในพื้นที่ ขออนุญาตถ่ายเป็นหลักฐานไว้
ไปหน่อยเด้อ
สิไปทางไหนต่อนี่ครับ
ก็ไม่พูดไม่จานะ
อืม
ดูลักษณะก็ จะเป็นคน
สิไปทางไหนต่อครับ
ที่ยังไง
เพิ่นอยู่ไสครับ ผมอยากเว้านำเพิ่น
เพิ่นมาจาก พิษณุโลกเพิ่นเมื่อยเพิ่นพักผ่อนอยู่ครับ เพิ่นพักผ่อนอยู่อืม ไม่ได้ตื่นดอก นี่เรื่องหยังสิเว้านำเพิ่น ฝากผมบ่ ฝากผมก็ได้
ก็มีอะไรก็ฝากกันไว้ได้นะ
เออ
นะครับ
นี่หยัง
ผม
เว้าเลยเว้าเลยบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านมีแต่คนกันเองทั้งนั้น
ขอเงินแหน่พี่ อยาก ซาวบาท
ขอเงิน <laughs> สองบาท
จังบาทก็
เอาแล้ว มือก้อนกับมั่งสิล่ะมาขอเงินโอ้เอาลุงพันธุ์ให้นะผมติดมาโอ้ลุงพันธุ์ ใจดีนะฮะนี่ครับสาธุสาธุสาธุ
เออ เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ
โอ้มาขอเงิน มือนั่นก็มาขอเงินเสือสีแดง ไปทางไหนต่อปะเนี่ย ว้าได้เราจอนได้ปะเนี่ย โอ้แปลกๆเนาะ ไปแล้ว
ลักษณะก็คล้ายกับเมานะครับแต่ก็ไม่เมาครับ
อะไรล่ะจ่าเอ็ม
บอกว่าปาก
เอ่อพูดก็ไม่ถามไม่อะไรต่างๆไม่ไม่ตอบ
ไม่พูดไม่จา
ถามไม่ปากไม่พูดไม่จาเลยเหรอ
เดี๋ยวขวา
พอทราบ
หมวยน้ำเที่ยง
โอ้
ว่า ต้น มีความประสงค์ต้องการ เงินนะครับยี่สิบบาทนะครับพอดีเลย
ไปแล้วเออลุงพันธุ์ก็ให้แล้วเนาะ
มียี่สิบบาทนะครับ
ผมดูแล้วน่าจะไปกึบแหละ เขาก็มี
อ๋อ
กินหึงๆอ่ะ
มามาถามหาลุงช่างนี่เพื่อที่จะมาขอเงินเหรอ
เนาะ อืม
อ๋อเลยลุงพัน
แต่เราก็
เราก็
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้
เราก็
อืม
เพื่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
เราก็จะได้ทราบข้อมูล ว่าคนคนนี้เขาเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร
อืม น่า
จำได้แล้วลุงพันธุ์
โอกาสหน้าเราก็ค่อยว่ากันต่อไป
ถ้าเข้ามาอีกเราก็จำ
แต่ผมไม่เคยเห็นนะ
จำ
จำได้แล้ว
จำหน้าค่าตาได้นะ
ว่า ก่อนนานนานมาแล้วน่ะมานั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ ที่เอาข้าวเหนียวให้น่ะวันนั้นน่ะที่นั่งแบบสลึมสลือแบบนั่งแล้วก็ไม่พูดไม่จะเออคนนี้แหละจำได้อยู่
คนเดียวกันนี่บอก อ๋ออ่าโอเค
แล้วก็นั่งค่อยก็เลยเอาข้าวไปให้แกก็ไม่เอานะ
อืม
แล้วก็แกก็นั่งหลับไม่ถามก็ไม่พูดไม่จาแบบนี้แหละ แล้วก็เอาข้าวให้แล้วก็ แกก็ไปแกปั่นจักรยานนะไม่ได้ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้านะรอบนั้นน่ะ
อืม ก็ต้องได้
ปั่นจักรยานมา
ลองสอบถามทาง ผู้นำชุมชนเนาะว่าในโซนใกล้เคียง
อืม
ห้วยน้ำเที่ยง
แต่ทุกวันนี้เราต้
จำปาดงหรือว่าอะไรนะครับก็อยู่ประมาณนี้
มันมันมีคนแปลกๆมาเรื่อยๆเนาะเราต้อง
ครับผม
สองวันแล้ว
เป็นหูเป็นตาช่วยกัน
ครับ
ตั้งแต่วันเสาร์วันหนึ่งมาขอเงินแบบนี้แหละ
ก็คือ
จ้า
มาหาย่าชิ
เหรอ
ย่าชิก็ให้แบบลุงพันธุ์นี่แหละ
ผมก็ไม่ได้อันนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าเออเราก็อยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ
แต่เมื่อเช้านี้แม่ดาก็เจอนะจ่าเอ็ม เมื่อเช้าที่แม่ดาเก็บผักบุ้งอยู่หน้าบ้านน่ะ
พุทนี่บ่
ไม่ใช่เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแล้วเขาบอกว่าเขาก็พูดพูดทั้งร้องไห้ด้วยนะเขาบอกว่า
เออ ง่างเลยวะ เดินมาบ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่ามีตังค์สักยี่สิบบาทไหมอยากจะกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันรถจะจะหมดถึงตอนไหน
ขอเงินอีกแล้ว อันนี้ก็ขอให้ไปเศร้าบาทว่าเนี่ย
อืม แม่ดาก็เลยว่าเขาบอกว่าเขามีท้องด้วยเขาท้องโตแล้วเขาจะกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่า
ครับ
อ่าน้ำมันรถเขาจะถึงไหนเขาก็เลย แม่ดาก็เลยให้เขาไปหนึ่งร้อยบาท
ครับ ก็ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันเนาะในบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะได้
โอ้เคส เคสแปลกๆก็เข้ามาเยอะเนาะ
ค่ะ
เห็นเราเป็นสายบุญเนาะ
ยืด นะครับ
เราช่วยได้เราก็ช่วยเนาะลุงพันธุ์เนาะ
ยืด
เราก็ช่วยกันไปนี่แหละ
วิถีชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับ
อืม อ่าเดี๋ยวยางไปเบิ้งกันนะไปหอดใส่ละ
จ่าเอ็มไปดูเป็นหูเป็นตาช่วยกันหน่อย
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้
<coughs> เอ็มก็พยายามสอบถามนะช่วงแรกๆเขาก็ไม่พูดนะไม่พูดไม่จา แต่พอคุยไปเรื่อยๆก็เริ่ม เริ่มจะพูดพอสุดท้ายที่อยากคุยอะไรกับลุงพล ถามหาพ่อพลมาขอเงินนะครับผมโอ้ย หอดใส่เราเนาะ โอ้หายไปแล้ว หายไปแล้ว ได้เศร้าบาทไปอาดลาดเลย อ่าขอให้ปลอดภัยเด้อ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะตัวอย่างเคสแปลกๆ ในรอบไม่กี่วันนะก็มีหลายเคสนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ลานปู่นะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ชายปริศนาบุกนาลุงช่าง